ก้าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนก็ได้กันได้ในวันนี้ก็อยู่ผมในการนักบูทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Let's Play Minecraft เอาชีวิตรอดใน episode ที่หนึ่งนะครับ หลายคนคงรู้นี่ครับว่า map หายนะครับ ใน episode ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเล่น Let's Play Minecraft พูดซ้ำอีกแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องไปตัดไม้ขั้นตอนแรกเราต้องตัดไม้นะครับท่านผู้ชม เราต้องไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ตับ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  basic basic เดี๋ยวผมขอเล็กน้อยก่อนนะครับ อืมอึบสิบสองกล่องครับมันทำไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกล่องมันทำไงเนาะนี่เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ กล่อง ตัดอีกตัดอีกขออีกห้าอันพอนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด Windows สิบ นะครับ ไม่ใช่ในคอมนะครับ ใน Windows สิบ ตอนนี้ผมกำลังสั่งซื้อไมค์อยู่นะครับ ไมค์ซื้อไมค์อยู่นะครับ สั่งไมค์อยู่สั่งไมค์อยู่ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหยงนะครับ คุณหยง คุณหยงไม่มาเล่นด้วยครับ คุณหยง ไปใช้หลักการปั๊ม
เขาชาร์จแบตหมด เออเขาชาร์จแบตเต็มไปในบ้านเนาะ
เล่นอยู่ใน Windows สิบไหมแล้วเราต้องหลักการกินเกรียน
นี่ทำไมเหมือนในคอมจังเลย
ก็เล่นโหมด Windows สิบไง
ว่าเขาทำไม่เป็นทำสอนเขาหน่อยดิ
เดี๋ยวข้ามไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง ก็จะได้กล่องมา
เรา
งับงับงับเก็บเก็บ เออได้มาอีกอันหนึ่งละ แล้วก็ตัดไม้
ตัดไม้ต่อ
ตัดไม้ต่อเดี๋ยวจะถึงหนึ่งชั่วโมงเลยพลาดแรก แบบหายต้องเราต้องได้มาเล่นใหม่ขอห้าอันพอปึ๊บ แล้วบีก็จะเอามาทำเจ้าสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมปึ๊บแล้วก็มาอ้าว มันไม่ยอมเป็นให้อ่ะเอา
เราทำสิบห้าเท่าอย่างนี้
ขอสิบอันได้ไหมเออตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตัดอีกตัดอีก
อ๋อตัวนั้นก็แปดอันนี่นะทำไมไม่ทำ
เออแปดอันใช่ไหม
อืม
เราจะต้องไปตัด เราจะได้ไม่ตัด
ตอนนั้นไดมอนด์ก็แปดอัน
จะได้ไม่ต้องตัดไม้ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย
ก็ต้องทำอยู่ตรงตัวไงทำไม่ไปเปิดในกล่องอ่ะ
อ๋อ โอ้โหงกจริงๆเลย จืบนั่นได้มาแล้ว ได้นิดเดียว
สามสี่
จากแปด
ห้า
ได้มาเก้าอัน อืมคราวนี้ได้เยอะ เมื่อกี้นี้ได้เก้าครั้ง
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าสิบสามปั๊มอย่างกงครับ
อืม ที่ค้านตัดไม้เราต้องใช้
เมื่อกี้สิบสาม
เรามีเทคนิค
สิบเจ็ดสิบแปด
อืมอู้คราวนี้ได้เยอะแฮะ จากสิบเจ็ดเมื่อกี้นี้
สิบแปดเมื่อกี้สิบแปด
เมื่อกี้นี่สิบแปดตอนนี้โอ้โห
โหยี่สิบกว่าโอ้ยสามสิบเลยเหรอ
อืม
วันนี้น่าจะไม่ได้
คราวนี้ยิ่งได้เยอะ คราวนี้ได้เยอะแน่ล่ะ
ใครทำเป็นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม่
ใช โอ้โหครั้งเดียว
สี่สิบ เอาถึงหกสิบเลยไหม
เออ ครั้งนี้ก็ได้เยอะนะเนี่ย เรามีอะไรเราก็ต้องปั๊มมันไม่
ใช่เพราะว่ามันหายากไงแล้วก็กลัวมันตกลาวา
ได้ ได้ได้ไดมอนด์มาสักห้าอันนี้ก็ปั๊มเลย นาน
หกสิบสี่กับอีกเจ็ด
ขออีกขออีกขออีกยังไม่พอใจ
โอ้ย เยอะมาก
ขอเยอะๆเลย
มาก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 
ขอเยอะๆเลยขอเยอะๆเลย
ก็เป็นหกสิบสี่แล้ว
แล้วก็ปั๊มใหม่ทีเนี้ย หลักการการปั๊มไม้อย่างถูกต้อง
อันนี้ก็คุยอยู่อบตอาจจะไม่เสียงดังนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วเพราะ ผู้เฒ่าเขาเต้นกัน <laughs> จืบจืบ อี พี แรกนี่มันช่างไม่ลำบาก โอเค
ไม่ลำบากแน่นะคะ
เพราะว่าเรามี เดี๋ยวเรื่องอาหารก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ปั๊มได้ใช่ไหม
ปั๊มมันเดิมใช่ปั๊มได้หมดทุกอย่าง
อุ้ยดีมากๆเลยปั๊มกล่องได้ใช่ไหม
ได้ได้หมดได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น
อุ้ย ปั๊มได้ก็ยิ่งดี ว้าฮ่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 า
เดี๋ยวขอ
ไดมอนด์แค่ ห้าอันหรือแปดอันแล้วก็ปั๊มให้มันเป็นหกสิบสี่ได้นะคะ
เดี๋ยวขอมาสติ๊กเท่านี้พอ
คุยข้อความอย่างอื่นไม่เป็น
เฮ้ย
ไอ้ค่ะเมฆสอนเขาทำอันนี้แบบคอมหน่อย
ระวัง ทำ pickaxe ก่อนอันดับแรก
เขาทำไม่เป็น
แล้วก็ทำดาบ อืม
เขาทำไม่เป็น
ทำดาบ ทำดาบแล้วก็
ทำค้อน
ทำเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวละมัวละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังมั่วอยู่ตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บขอมาสติ๊กอีกอันหนึ่ง ทำจอบก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บ ไอ้จอบมาแล้ว ขวานขวานทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าทำคนละด้าน
โอเคแบบนี้ใช่ นี่ครับได้หมดแล้ว ได้อุปกรณ์มาแล้ว เราจะต้องลงเหมืองกันทีนี้ เก็บอุปกรณ์ก่อนกลัวตาย เอาไปแค่นี้พอ จอบนี่ก็ไม่ต้องเอาไปเอ้ยเอาไปดีกว่าเอาไว้ขุดฟินยามฟินทับ <laughs> เหมือนตันยงอีก โอเคอุ้ยจัดจัดใหม่จัดใหม่ เรียงตามลำดับความสำคัญนี่
อันนั้นก็สำคัญเนาะ
ไปได้
เดี๋ยวเอาไปขุดอีกกัน
ลงตรงนี้เลย
น่ะมาแล้วก็เจออีกเลยนะคะ
ไม่ต้องไปลงไม่ต้องลงลึก
ก็ค่อยลงลึกยังไม่มีที่ขุดอีก ฟินมาแล้วนะคะทุกคนฟิน ฟิน
เดี๋ยวทำบ้านในนี้ก่อนดีกว่าคืนแรกเออ ไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ยทำบ้านในนี้ เออทำบ้านใต้ดิน
อุ้ย
ทำบ้านใต้ดิน
ทำไมมันได้ยินเสียงซอมบี้
อืม ได้ยินอยู่ ทำบ้านใต้ดินดีกว่า part แรก กับบ้านใต้ดินสุดอลังการ
เดี๋ยวค่อยไป part สองอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าอันนี้เราอยู่
อืม
อบต
ต่ออาบติง ตัด อุ้ยขุด เออแล้วจะขุดไป
นี่ไงฟิน
ไม่ต้องขุดไปเยอะ
ฟินทับฟินทับฟินทับ
เชื่อ เดี๋ยวจะต้องขอขึ้นไปก่อน
จอบเราก็ต้องขุดเอาไว้ขุดดินดิ
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่ง
ปั๊มอีกไหมล่ะ
อืมแล้วก็กำลังจะมาปั๊มเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ทะลักกันอย่างเยอะแยะ ลงไป
ลงไปบ้านเรา
ในหลุมเรา เดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดดินไว้ทำไม
ให้มันดูไม่รก อืมดูไม่รก
ลกไม่ดี
ลงไปอย่างนี้
แล้วก็ขุดจอบนี่
ลงมาได้แล้วก็
แปดนาทีแล้วเหรอเร็วเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้องก่อนนะคะแป๊บ
โอเค
หนึ่ง
โอ้ย แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากต่อไปนะครับจนกว่าเราจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย เอามาเยอะๆเลยสำรอง ทำ ทำ pickaxe ก่อน อันดับแรกปึ๊บปึ๊บ นี่ ทำดาบก่อนแป๊บหนึ่ง จึ๊บ ดาบมาแล้ว เก็บของ เก็บของ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัด ขุดต่อ เอ่ย แล้วแท็บดอมันทำไงเนาะทีนี้ แท็บดอทำงี้ปะ เอาแบบไหนอะ แท็บดอทำไงอะ แท็บดอทำไง เอ๊ะจังอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ